BYD M หก MPV ไฟฟ้า เจ็ด ที่นั่งเตรียมท้าทายตลาดรถครอบครัวไทย BYD ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำจากจีนเตรียมส่ง BYD M หก MPV ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ที่นั่งลุยตลาดเมืองไทย พร้อมดีไซน์ทันสมัยภายในกว้างขวางเทคโนโลยีล้ำสมัยและราคาที่น่าสนใจ คาดว่าจะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับตลาดรถครอบครัวในไทย ดีไซน์ภายนอก BYD M หก โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมสะท้อนเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้า BYD มีขนาดความยาว สี่พันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อ สองพันแปดร้อย มิลลิเมตร ภายใน กว้างขวางรองรับผู้โดยสารทุกวัยเบาะนั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่งเบาะนั่งแถว สอง ปรับได้หลากหลายรูปแบบเบาะนั่งแถว สาม พับเก็บได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เทคโนโลยี ล้ำสมัยหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สมรรถนะ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมงภายใน แปดจุดหก วินาทีใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ความจุ เจ็ดสิบเอ็ด แปด กิโลวัตต์วิ่งไกลสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐานรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ ราคา คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท BYD M หก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวใหญ่ที่มองหารถ MPV กว้างขวางเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟถูกกว่าค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว